บุญพิลึกอีหลีคันว่าบุญนะ บุญเข้ากรรมเนี่ย คู่ควรแก่โลกมนุษย์โดยแท้ เพราะหยังติ ภพภูมิอื่นนั่น คันสิเว้าเป็นฟังอีกจักหน่อยเนาะเพื่อทบทวนความจำเราทุกท่านทุกคนเป็นนักท่องเที่ยว เห็นบ่นักท่องเที่ยว ความจำเป็นของนักท่องเที่ยวสิ่งจำเป็นของนักท่องเที่ยวก็คือพาสปอร์ต เห็นบ่ พาสปอร์ตมาเฮ็ดอยู่หม่องใด สัตว์โลกทั้งหมดนี่แหละจะเป็นกามโลกรูปโลกอรูปโลก พรหมโลกรูปพรหม16ชั้นอรูปพรหมอีก4ชั้นบ่แม่นหม่องเฮ็ดพาสปอร์ต สวรรค์6ชั้นก็ไม่ใช่สถานที่ทำพาสปอร์ต นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ใช่สถานที่ทำพาสปอร์ต เห็นปะ อันนี้วัฏสงสารเด้ นักธรรมชั้นเอก สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงรจนาเอาไว้ นักธรรมชั้นเอกขึ้นต้นในวัฏฏะสงสาร เพิ่นแยกเป็นส่วนเป็นส่วน พวกเขาจึงเลิกเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยว บางภพบางชาติอาจจะเข้าถึง รูปประพรหม16ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งตามพาสปอร์ตที่มีอยู่ เห็นปะ ไปท่องเที่ยวรูปประพรหมได้ แต่ต้องทำพาสปอร์ตให้คู่ควรกัน ให้ถูกต้องเหมือนเราจะไปอเมริกา ต้องไปทำวีซ่าเมื่อมีพาสปอร์ต เฮาจะไปประเทศใดก็ต้องไปเฮ็ดประเทศนั้น จังสินะเพราะนั้นใครจะไปท่องเที่ยวรูปประพรหม ต้องมีพาสปอร์ต และก็เขาออกวีซ่าให้ตามพาสปอร์ตนั้น ไปท่องเที่ยวในอรูปพรหมอีก4ชั้น ก็ต้องมีพาสปอร์ต เมื่อมีพาสปอร์ตแล้วเขาก็ออกวีซ่าให้ แล้วก็ไปเที่ยวอรูปพรหม4ชั้นตามกำลังของพาสปอร์ตคือบุญนั้น เห็นปะ ถ้าผู้ใดใครก็ตามจะไปท่องเที่ยวเทวโลกคือสวรรค์6ชั้น ก็ต้องอาศัยพาสปอร์ต คือบุญนั้น แล้วเขาก็ออกวีซ่าให้เทวดาก็มีวีซ่า รูปประพรหมรูปพรหมก็มีวีซ่า ส่วนนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนั้นไม่ต้องมีวีซ่า จื้อไว้เด้อ ไม่มีวีซ่า โอ้ยขออภัยไม่มีพาสปอร์ตก็ไปได้ เหมือนเรือนจำ ไม่จำเป็นต้อง เห็นบ่ เพราะศาล ผู้พิพากษานั่งบัลลังก์ศาล ตัดสิน เมื่อตัดสินแล้วเจ้าหน้าที่เอาไปเข้าได้เลย เห็นบ่ นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นสถานที่ภพภูมิที่สัตว์โลกทั้งรูปพรหมอรูปพรหมเทวดา นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ที่จะทำพาสปอร์ตได้มีที่เดียวคือโลกมนุษย์ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นถ้าต้องเฮ็ดไว้ได้พาสปอร์ตนั้น มีแหละบ่ มีแหละบ่ ฮะ
กำลังสิเฮ็ดค่ะ
กำลังสิเฮ็ดว่าซั่น ว้ายมาสร้างเป็นแท้ <laughs>
กำลังทำบ่ได้ผ่านค่ะ
บ่ได้ผ่านอีก เนาะเอา เข้าใจตัว มนุษยภูมินี้เป็นภพภูมิที่เหมาะที่ควร เด้อ แต่ว่าทุกคนมาสู่โลกมนุษย์นี้ต้องรู้ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว ธรรมดานักท่องเที่ยวนี่บ่ได้อยู่ได้แม่นบ่ แม่นบ่ บ่ได้อยู่อีหลีได้ เหมือนกันกับครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ ญาติโยมมาปฏิบัติธรรม ทั้ง9 วัน 9 คืน ก็ตาม หรือมาเช้า ต้องกลับแม่นบ่ สิกลับบ่ ไผสิอยู่ต่อในยกเมื่อคืน บ่เมื่อเลยนะ เห็นบ่ จังสิ <laughs> เนาะ เข้าใจตัว เพราะฉะนั้นป่าช้าจึงมีทุกหมู่บ้าน แม่นบ่ แม่นบ่ เดี๋ยวนี้เพื่อสะดวกสร้างเมรุไว้เลย บ่อยากกลับได้นี่ จังสินะนี่เพราะฉะนั้นจึงปรารภให้ฟังก่อนเด้อเราเป็นนักท่องเที่ยวจำเป็นต้องทำพาสปอร์ต เราอยากจะไปท่องเที่ยวที่ใด ต้องทำพาสปอร์ตคือบุญนั้น ให้ตรงกับสถานที่ที่เราจะไป จังสินะ ฮู้จักเลยว่าจากมนุษย์สิไปใส่ ฮู้จักเลยบ่ สมมติว่าเราจากมนุษย์เราจะไปไหนฮู้จักยัง ฮะ
ยังบ่รู้จัก
บ่ฮู้จัก โอ้ เนาะ สิฮอดใส่น้อมื้อนี้ เนาะ บ่เว้าเรื่องอื่นเว้าเรื่องนี้ซะ เพราะว่าคนมันงงอยู่
ค่ะ ยังบ่เข้าใจเลยค่ะ
เอาตั้งใจฟังบัดนี้เนาะ พาสปอร์ต <laughs> คือเอกสารที่รับรอง ความดีของแต่ละคน พาสปอร์ตที่หลวงตาพูดนี้หมายถึง บุญ บุญมันมีหลายบุญเด้ เฮาเฮ็ดจังหนึ่งได้แนวหนึ่ง อยากไปเที่ยวหม่องอื่นบ่ได้เด้ไปตามหั้นได้ จังสินะ ถ้าพูดถึงเรื่อง ชีวิตเราทุกคนนั้น ชีวิตแปลว่าความเป็นอยู่ เด้อ ชีวิตแปลว่าความเป็นอยู่ จื่อไว้เด้อ นะ แบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่งกายสองใจ ถ้า กายกับใจ ยังอยู่ด้วยกัน <laughs> เว้าสั้นๆซะเนาะ ชื่อว่ามีชีวิต แต่ถ้ากายกับจิตแยกกันออกเวลาใด เอิ้นว่าหยัง ตายว่าซั่น ง่ายอีหลีบ่ เห็นบ่ตายใด บ่แม่นมีชีวิตเด้เอิ้นว่าตาย ตายแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อไป นะ
แล้วก็เขาเอาดูมาเฮ็ดบุญ
นี่แหละเป็นตาลุตนศาสตร์คนอีหลี เบิ่งแล้วเป็นตาเบิ่งตาเบิ่ง จังสินะ เพราะฉะนั้นทุกชีวิตเกิดมานี่ที่หลวงตาปรารภอยู่บ่อยๆอยากให้ครูบาอาจารย์ผู้ยังไม่เข้าใจ ญาติโยมผู้ยังไม่เข้าใจได้เข้าใจเสีย ถามอีกจักหน่อยนะดีใจบ่เกิดมาเป็นมนุษย์เท่านี่ไหม ดีใจบ่ ดีใจหลายบ่ สาธุดังๆเบิ่ง มาปีใดถามเบิ่งก็ดีใจคือเก่าเนาะ เอา พุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ให้เราศึกษาเรื่องชีวิต ทุกชีวิตเกิดมาแล้ว มันได้อะไรบ้าง ได้อย่างแน่ สิ่งที่ทุกคนจะต้องได้เสมอกันทั้งโลกเว่าจะสิซะ ทั้งฝรั่งทั้งจีนทั้งแขกทั้งเยอรมันอังกฤษ ญี่ปุ่นอเมริกาลาวไทยเขมรเป็นต้น จะเป็นพระราชาพระราชินีทั่วโลก มหาเศรษฐีหรือยากจนเข็นใจ มียศถาบรรดาศักดิ์สูงเฉียดฟ้าหรือต่ำกว่ารากหญ้า สดสวยงดงามเป็นผู้เลอโฉม ทั้ง จักรวาลยกให้เธอเป็นหนึ่งในจักรวาล ก็ตาม สิ่งที่มนุษย์เราจะต้องได้เสมอกันนั้น มีอยู่4ประการ เด้อ หนึ่งฟังบัดนี้ ถามแน่ตอบได้ เพราะว่าในมงคลสูตรพุทธเจ้าตรัสไว้ สนทนาธรรมตามโอกาสอันควรนั้นเป็นมงคลยอดชีวิต เพราะนั้นหลวงตาก็เลยขั้นได้นั่งจังสิสะดวก บ่แม่นเทศได้คันทำนองเทศเว้าจังสิบ่ได้ได้ อันนี้สนทนากัน หาญาติโยมบ่ ยังสงสัยอยู่ก็ถามได้จังสินะ
ว่าหลวงพ่อปวดขาบ่จังบ่ขึ้นธรรมาสน์นะ
ใส่ก่อน
ว่าหลวงพ่อปวดขาบ่จังบ่ขึ้นธรรมาสน์
เอา เนาะ เอาเนาะฟังได้บัดนี้ เพื่อให้เปิดเป็นมงคลชีวิตอย่างครูบาอาจารย์ก็สนทนาได้ หลวงตาไปบางใดนี่ ขั้นเว้าซื่อๆมันก็เว้าได้อยู่ แต่ว่าความเข้าใจของผู้ฟังนั้น เกิดความสงสัยนำบ่หรือจังใด คันเพิ่นเอวังกสาธุมิจัด แม่นตัว บางเทื่อมันเป็นจังสันทาแต่จอบเพิ่นเศร้า ปวดขาเลยเพิ่นเทศดนเนาะ ยังมาจมให้พระอีก บัดเพิ่นเอวังก็ <laughs> สาธุ เพิ่นเทศหยังแหละ ลืม <laughs> เห็นบ่ เนาะเพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยถามไปนำบ่แม่น มาสอดอีหยังใด พุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้เป็นมงคลยอดชีวิต เอาบัดนี้ฟังได้ ดีใจไหมที่เราทุกคน จะได้ผมงอก ดีใจบ่
ดีค่ะ แต่ว่ามันก็ตามวัยล่ะค่ะ
บ่ได้ว่า อันตามไว้น่ะแต่ดีใจบ่ บ่ดีอยู่ <laughs> เอา มาสร้างเป็นบางอย่างคือว่าสาธุสัน เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วดีใจไหม พุทธเจ้าตรัสว่าทุกคนต้องผมงอก บัดนี้ต่อไปได้บัดนี้ ดีใจไหมที่เราจะได้ตา ฝ้าฟาง หูหนวกตึง ฟันหลุดฟันร่วงดีใจไหม
ไม่ดีใจค่ะ
ฮะ
บ่ดีใจค่ะแต่ว่าก็ต้องได้รับค่ะ
บ่ดี เอาบ่ได้ว่าตัวหัน บ่ให้เว้าต่อยังวะ ถามแน่ได้ตอบจังสั่นจังซี่นะ อันนั้นเพิ่นจำย้อมซื่อๆ เฮ็ดจังใดก็บ่ได้ก็เลยแล้วแต่มึงเพิ่นว่า ตลุตนศาสตร์อ้าว ทุกชีวิตเกิดมาน่ะต้องทำความเข้าใจ ร่างกายทุกคนต้องสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็นแมนบ่ หย่อนยานโตงเตงตกกระ บางคนก็เป็นเหิบเป็นเหิบ ดีใจบ่
บ่ดีค่ะ แต่ว่าจั่งใดเป็น
แน่เห็นบ่ เอาฟังต่อไป ทุกชีวิตพุทธเจ้าตรัส ต้องอ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงตามลำดับ เกิดนานเท่าไหร่ยิ่งเหนื่อย ยิ่งอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหนื่อยลง เหนื่อยลง เมื่อยลงเมื่อยลงกูไปหน้าบ่ได้ กูไปวัดบ่ฮอด กูลงเฮือนบ่ได้ เห็นไหม จนเดินไม่ไหวมีแต่นั่งนั่งก็ไม่ไหวมีแต่นอน ติดเสื่อตีนหมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่วกระแผ่ว จะตายแหล่มิตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพดีใจบ่ บ่พันว่าบัดนี้ สมมติว่าผัวเนาะ หายใจกระแผ่วกระแผ่ว เมียหลุดว่าชื่นใจพ่อ มีบ่ในโลกเฮา คันเมียพร้อมสิตายว่าสิซะผัวเลยว่าดีใจมากๆแม่ มีบ่ ผู้ใดที่ตายหลดชื่นใจท่าน หลวงตาว่ามันบ่มีดอกแมนบ่ ความทุกข์ของชีวิตจื้อไว้เด้อ อย่าหลง ร่างกายเป็นเช่นนั้น ข้อที่สองบัดนี้อันนี้ข้อเดียวได้เนี่ย ทุกชีวิตเกิดมาต้องเจ็บต้องปวดแมนบ่ มีสิทธิ์ปวดตาปวดหูปวดท้องปวดไส้ปวดฟันปวดแข้งปวดขา แมนบ่ เป็นต้น ดีใจบ่ ดีใจบ่ บ่พันว่า หรือบ่มีแนวดีใจ แน่พลิกแล้วหัน กำหนดบ่เลยบางอย่างนั่น อยากพลิกหนออยากพลิกหนอแล้วค่อยพลิกหนอพลิกหนอบ่ กรรมฐานรั่วทั้งหมดเลย จื้อไว้เด้อ
เวลานี่มาก็ปุ๊บปั๊บ
คันปุ๊บปั๊บนี่กรรมฐานรั่วพระก็ตามโยมก็ตามคือกัน
เวลามีสติก็นี่อยู่จ้าแต่เวลา
นั่นแหละปึ๊บย่ำใดหัวย่ำหัน <laughs> เห็นบ่พลิกจักเถื่อเลยมานั่งทำวัดมาหอดนี่ นับบ่ได้เห็นบ่ ดีใจบ่ถามอีกแน่ <laughs> เห็นผัวปวด โอ้ยจะไม่ค่อยปวดขาแม่อีน้อง ชื่นใจเมียวะ เห็นบ่ อ้าวยังมียาข้อที่สอง ร่างกายคนเราสมเด็จพ่อแสดงไว้เป็นรังแห่งโรค เห็นบ่ หั่งโลกได้เนี่ย จะไปหลงมันใด ปฏิว่าของกู ปะทำมันเป็นโรคมากเป็นอะไรล่ะ เป็นโรคมะเร็งมะเร็งกูว่าจังสันบ่ เห็นบ่มันต้องคิดนะ ทุกคนมีสิทธิ์เป็นโรคตาแมนบ่ ตากระจักสารพัดตาอันเป็นโรคก็ดี โรคหูโรคจมูกโรคตับโรคไตโรคไส้ โรคพุงโรค ความดันโรคเบาหวานโรคเส้นเลือดตีบโรคมะเร็งโรคหัวใจ เป็นต้น ดีใจบ่ เห็นปะ ต้อง อันนี้คือกรรมฐานนะ ต้องพิจารณาอย่างนี้ ถ้าไม่เกิดธรรมสังเวชในชีวิต จิตจะไม่น้อมไปสู่ความเพียร เพราะกิเลสมันจะครอบงำจิตปานนั่นอีหลีใด ต้องคิดจนมันปลงธรรมสังเวชอีหลีพุ่น เด้อนี่สองข้อแล้วนะ เอาข้อที่สามดีใจไหมที่เราทุกคนจะได้ตาย ดีใจบอ หยกเมื่อคืน
ดีใจจ้าแต่ว่า
แต่ว่าตะลุตนสารมองแต่ว่า เห็นบ่ ทุกชีวิตเกิดมาต้องตาย บ่แม่นแนวสิหลงมัน เนี่ย แต่ทุกคนก็ไม่อยากตายดอกเนาะ แต่ว่า ป่าช้ามีทุกหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้พัฒนาไปสู่ความเจริญในการตาย เพื่อความเป็นศักดิ์ศรี เนาะสำหรับผู้ตาย สร้างเมรุเอาไว้เลย เห็นบ่ เมรุไม่ได้เอาไว้เพื่อเผากบแมนบ่ บ่ได้สร้างเมรุเอาไว้อบไก่ในแมนบ่ บ่ได้เอาไว้เผาปลาคอเลี้ยงกันไหน เอาไว้เผาคนคนคือใครคือผู้สร้างเมรุเอง แมนบ่ เฮาก็บริจาคกันแหม คันประชุมกันผู้ใหญ่บ้านกำนันคณะกรรมการ บ้านอื่นมีเมรุหมดแล้วแต่บ้านเรายังล้าสมัยพุ่นนะ ต้องทันสมัยบ้างปะนะ พวกสาหรือกันละควรสร้างเมรุไหมบ้านเรา สมควรพุ่นนะ มีมติเป็นเอกฉันท์ควรสร้าง บ่อยากตายได้นี่เงืดบ่ เห็นบ่อันนี้ข้อที่สามทุกชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ ประการสุดท้ายสมเด็จพ่อได้ทุกคนนะ ดีใจไหม ที่เราจะต้องพลัดพรากจากกันและกัน ดีใจบ่
ดีใจค่ะ
เห็นบ่ สุดท้ายนะนี่นะ ทุกคนต้องพลัดพรากจากกันและกัน ทำความเข้าใจในชีวิตให้มันถูกต้องชัดเจน สามีต้องพลัดพรากจากภรรยาภรรยาต้องพลัดพรากจากสามี พ่อแม่ก็ต้องพลัดพรากจากลูกลูก ลูกลูกก็ต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่ ปู่ย่าตายายพลัดพรากจากหลานหลานเหลนเหลน หลานหลานเหลนเหลนต้องพลัดพรากจากปู่ย่าตายายปู่ทวดตาทวดย่าทวดยายทวด ญาติพี่น้องทั้งโลกต้องพลัดพรากจากกันและกัน ดีใจบ่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นฝากสรุปให้ฟังสั้นๆว่าเรามาท่องเที่ยวโลกมนุษย์นี่นะ นักท่องเที่ยวย่อมไม่มีสิทธิ์อะไร ฝากเด้อครูบาอาจารย์ญาติโยม เราไม่มีสิทธิ์นะ ทุกคนไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกัน สามีภรรยาไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกัน ตะลุตนกันบ่ พ่อแม่ลูกก็ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกัน ญาติพี่น้องทั้งโลกไม่มีใครผู้หนึ่งมีสิทธิ์ในชีวิตของกันและกัน แม้ชีวิตเราเองเราก็ไม่มีสิทธิ์ เห็นบ่ บ่มีสิทธิ์ได้เฮาเนี่ย ถ้าผู้ใดเข้าใจอย่างนี้จริงๆความทุกข์ จะลดลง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 ตามลำดับ เห็นบ่ ประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมทั้งนั้นเลย เนอะ เอาบัดนี้ว่าผลชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วนนะแมนบ่ หนึ่งกายสองใจ อันนี้ว่าเรื่องร่างกายได้นี่ เอาฟังทีนี้ความจำเป็นของชีวิตสมเด็จพ่อก็แสดงไว้อีก เราทุกคนต้องเข้าใจเรื่องชีวิต หลักธรรมสมเด็จพ่อแสดงไว้ชัดเจนเลย เราทุกคนให้อาหารกาย ความจำเป็นของชีวิตประการแรกคืออาหาร เห็นบ่ อย่างอื่นไม่มี ถ้าขาดอาหาร อย่างอื่นมีอยู่ถ้าขาดอาหารก็คือตาย ปานนั่นได้ถึงตายได้ นี่เพราะฉะนั้นอาหารนั้นจึงเป็นความจำเป็นของชีวิตประการที่หนึ่ง เมื่อเราให้อาหารกายอย่างดีแล้ว อย่าลืมให้อาหารใจด้วย เห็นบ่ ถ้าผู้ใดดูแลอาหารกายดีขนาดไหน แต่ถ้าไม่ดูแลอาหารใจ ไม่เคยหาอาหารให้ใจเลย บ่เลี้ยงใจเลย เลี้ยงแต่กาย อาหารอร่อยขนาดไหนก็บ่แซ่บ เป็นอย่างจังบ่แซ่บเพิ่นหน้าบูด เคยเห็นบ่ เคยอยู่ว่า เห็นบ่ เขาพระเขาผู้หนึ่งหน้าบูดมันเศร้าแสบแล้ว แม่นบ่ แหงเว้าบ่ม่วนอีกสแตกซะ ไผสิไปอยาก เห็นบ่ อาหารดีสำใดก็สร้างกูเบื่อ เห็นบ่ ถ้าขาดอาหารใจนั่น มันเป็นไปได้เบิดซุอย่าง จมน้ำปลาเข่าแม่นเบิดขาดอาหารใจ ผู้กินหล่นพ่อล่มพ่อตายมันกืนบ่ลงงักแง่นงักแง่นอยู่ แต่ว่าคันบ่กินกูก็หิว อ๋อแล้วแต่มึงสิเว้ากูสิกิน เห็นบ่ มันขาดความสุข จังสินะ เพราะนั้นเราต้องให้อาหารใจอาหารใจคือหยังบัดนี้ถามเนี่ย เอาญาติโยม บ่ถามนะครูบาอาจารย์เพิ่นเก่งอยู่ เอาญาติโยมตอบให้หลวงตาฟังเบิ่งอาหารใจคืออะไร
อาหารอะไรคือธรรมะ
ธรรมะ ถูกอยู่แต่หากบ่แม่น
อาหารใจก็คือสิ่งที่ทำให้ใจเราเป็นสุข
แม่นอยู่แต่บ่ถูกโตมัน เห็นบ่เดี๋ยวจื้อไว้ได คันเฮาบ่จักอาหารมันสิกินเป็น แม่นบ่ จังซี่นะ เด้อ อาหารใจคือปีติธรรม สื่อมันนั่น คืออาจารย์เฮาไปบอกว่า เขาจะกินไข่ดาว ไปสั่งไข่ดาวคันเอาแนวอื่นมาให้เฮาก็บ่เอาได้แม่นบ่ ข่อยบ่ได้สั่ง ข่อยสั่งไข่ดาวเห็นบ่ จังซี่นะ อันนี้ก็คือกันเด้อปีติธรรม บัดนี้ภาวะของปีติคือเป็นอย่างไรเอิบอิ่มใจ ตื้นตันใจน้ำตาไหล เพราะความภูมิใจอิ่มใจชื่นใจ อันนี้เพิ่นว่าอาหารใจ เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันสร้างความดีต่อกัน สมมติว่าภรรยาดีเนี่ย สามีก็อิ่มใจเห็นบ่ ลูกดีพ่อแม่ก็อิ่มใจ ให้อาหารพ่อให้อาหารแม่ด้วยการบูชาคุณ สามีดีภรรยาก็อิ่มใจ ทั้งภรรยาทั้งสามีอิ่มใจมีอาหารใจ เพราะฉะนั้นอยู่น้ำกันก็เลยสะเวินสะเวิน เข้าใจตัว หนากระบูบูด หน้าก็บ่เข่ง เคยเห็นคนหน้าเข่งบ่ เห็นบ่ อันนั้นเพิ่นขาดอาหารใจ เด้อ เพราะฉะนั้นความดีทุกอย่าง เด้อ เป็นเหตุให้เกิด